ค่ะ เงื่อนไขของการรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือ ผู้เชื่อจะต้องบังเกิดใหม่จริงๆ การบังเกิดใหม่เนี่ยก็คือการกลับใจใหม่จริงๆ แล้วก็ตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตใหม่ แล้วก็หันหลังจากความบาปนะคะ หันหลังจากชีวิตเก่าๆนะคะ แล้วก็ตั้งต้นในการเริ่มชีวิตใหม่นะคะ ในในของคริสเตียนเนี่ยก็จะมี การ ประกาศต่อสาธารณชนให้รู้ว่าเราบังเกิดใหม่จริงๆ เรากลับใจใหม่จริง และเราต้องการอยากจะติดตามพระเยซูจริงๆนะตลอดชีวิตของเรา ก็คือการรับบัพติศมาในน้ำนะ การรับบัพติศมาในน้ำก็คือการจุ่มมิดน้ำนั่นเองนะคะ พิธีก็จะมีน้ำเป็นสัญลักษณ์นะคะ ในการจุ่มครั้งนี้นะคะ ก็คือผู้เชื่อจะต้องถูกรับแล้วก็วางมือจากผู้นำนะคะ แล้วก็เมื่ออธิษฐานแล้วก็จุ่มลงไปในน้ำนะคะ แล้วก็โผล่ขึ้นมานะคะ คือการจุ่มลงไปเนี่ยก็คือการทิ้งตัวเก่าของเราทั้งหมดนะคะ ลงไปนะคะ กับชีวิตเก่าๆ ลงไปกับชีวิตเก่าๆ เดิมๆของเรา แล้วก็จากโผล่ขึ้นมาในน้ำเนี่ยเรากลายเป็นคนใหม่แล้วนะคะ แล้วก็พระวิญญาณหลังจากที่รับบัพติศมาในน้ำแล้วเนี่ยนะคะ หลังจากที่เราประกาศนะว่าเราจะเดินติดตามพระเจ้าจริงๆละ เรากลับใจใหม่ละ เวลานั้นล่ะค่ะ เวลาที่พี่น้องมีใจหิวกระหายพระเจ้า เวลาที่พี่น้องตั้งใจในการดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้านะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะเข้ามาในชีวิตของพี่น้อง แล้วก็ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเข้ามาได้ พี่น้องต้องอธิษฐานขอพระวิญญาณด้วยค่ะ ขอพระวิญญาณว่าขอขอให้ลูก ขอพระวิญญาณอยู่กับลูก ขอพระวิญญาณทรงโปรดช่วยลูกในการดำเนินชีวิตติดตามพระองค์นะให้ลูกสามารถมีชัยชนะนะคะ เพราะว่าที่พูดเช่นนี้ใช่ว่าคนที่เชื่อพระเจ้าใหม่ๆ หรือว่าเพิ่งเชื่อหรือว่ากำลังทดลองพระเจ้าอยู่เนี่ยจะไม่สามารถที่จะรู้จักพระเจ้าได้ คือท่านก็สามารถที่จะรู้จักพระเจ้าได้ค่ะ แล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าได้ แต่ว่าการที่เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เราลึกซึ้งในความสัมพันธ์กับพระเจ้ามากขึ้น เพราะว่าการที่เรารู้จักพระเจ้าเนี่ยไม่ได้เป็นการเปลี่ยนศาสนาค่ะ แต่ว่าเป็นการที่เรากลับมามีความสัมพันธ์ กับพระผู้สร้างโลกนะคะ กับพ่อของเรานะ ตั้งแต่ยุคที่ก่อนที่มนุษย์คู่แรกของโลกนั้นจะทำบาปกับพระองค์ให้กลับมามีความสัมพันธ์ใหม่ในความรักของพระองค์ เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าจึงไม่ใช่แค่ศาสนาเท่านั้นที่เราจะมาประกอบพิธีกรรมแล้วเราเราก็กลับไปนะ แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งในการเดินตามพระเจ้า แล้วก็ พระเยซูคริสต์ก็คือเป็นพระผู้ช่วยให้รอดนะ ให้เรารอดนะ เมื่อเราเชื่อเราไว้วางใจพระองค์เนี่ย เราก็รอดจากบึงไฟนรกจริง แล้วพระองค์ก็ช่วยเหลือในชีวิตของเราด้วยให้เรามีชัยชนะเหนือความบาปนะ หลังจากที่เราเชื่อเราไว้วางใจพระเยซูคริสต์เนี่ย พระองค์ชำระชีวิตเราแล้ว ชำระจากบาปแล้ว ในความเป็นบาปของเราเนี่ย บาปมันก็ยังอยู่ในชีวิตของเราอยู่นะคะ ติดตัวเราอยู่ แล้วบางครั้งมันก็ทำให้เราล้มลง เพราะฉะนั้นเมื่อเราเชื่อพระเจ้าแล้วเนี่ย โลกเนี้ยมี มีสอง มีสองอาณาจักรนะ มีสองฝ่าย ก็คือฝ่ายอำนาจมืดกับฝ่ายความสว่าง ฝ่ายความสว่างเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายของพระเยซูคริสต์นะ พระเจ้า แล้วก็ฝ่ายอำนาจมืดเนี่ยก็จะเป็นของมารซาตาน ผีชั่วต่างๆ ผีที่เราเห็นต่างๆก็คือสมุนของมารซาตานนะ เอ่อ ผีมาเพื่อลักฆ่าและทำลายนะ เพราะนั้นมันต้องการจะเอาชีวิตคน แล้วก็สิ่งที่สำคัญมันต้องการให้คนนั้นลงนรกบึงไฟร่วมกับมัน เพราะว่ามันต้องถูกพิพากษาลงโทษนะ แล้วก็ลงบึงไฟนรกเท่านั้นนะ มารซาตานไม่กลับใจใหม่นะ มันไม่กลับใจใหม่ มันเย่อหยิ่งนะ แล้วมันจ้องทำลายคนที่จะเชื่อพระเจ้า แล้วมันก็จะขัดขวางคนไม่ให้เชื่อพระเจ้าด้วย เพราะฉะนั้นการเชื่อพระเจ้าจึงเป็นเรื่องที่ไม่ยาก เพราะฉะนั้นเราจึงนะรับเชื่อจริงๆ เราต้องกลับใจใหม่ แล้วก็เราก็ประกาศให้สาธารณะรู้ว่าเราเชื่อพระเจ้าจริงโดยการรับบัพติศมาในน้ำนะคะค่ะ การรับบัพติศมาในน้ำก็เป็นการยืนยันว่าเราเชื่อพระเจ้าจริงๆ แล้วเราก็จะมีประสบการณ์กับพระเจ้า แล้วพระเจ้าก็จะประทานฤทธิ์เดชให้กับเรา แล้วก็ช่วยเหลือเรานะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของทางคริสตจักรทีพี่น้อง ถ้าพี่น้องสงสัยพี่น้องสามารถสอบถามพี่เลี้ยงพี่น้องได้ แต่ถ้าพี่น้องอยากรู้ว่าใครเป็นพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่น้องก็ถามคนที่พาพี่น้องมาค่ะ